ช่างต้น ทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้ลูกค้ารับเข้าอีกหนึ่งเคสทาทา อ่ามาจากสิงห์บุรีนะอันนี้ก็มาเก็บงานช่วงล่างนะ เก็บงานช่วงล่างเดี๋ยวมาดูกันนะว่าคันนี้เป็นอะไรบ้างนะฮะ ลองขับกันก่อน ทดสอบวิ่งนะ รถวิ่งแปลกๆฝืนๆนะ พวงมาลัย แล้วก็มีอาการโยนโยน แกว่งๆนะ เนี่ยอันนี้หักเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยฝืนนะกึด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 อยู่นะ มาดูนะ เบื้องต้นเลยเราหลังจากไปลองวิ่งเทสนะมาดูโชค อ่าขยม อ๋อปล่อยปล่อยเห็นไหมมันย้วยนะ โชคหน้ามีปัญหาด้วย อ่าย้วยดูช่วงล่าง ช่วงล่างเปลี่ยนมาหมดแล้วนะเนี่ยลูกมงลูกหมากแขน เปลี่ยนหมดแล้ว
แต่ไม่ได้เปลี่ยนแบบนี้
แต่ว่าลูกคันส่งกลางไม่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะบูทเบิร์ดก็เปลี่ยนมาหมดแล้วนะ บูทก็เปลี่ยนหมดแล้วกระปุกพวงมาลัยรั่วยอยพวงมาลัยเสียนะโชคหน้ามีปัญหา โชคหน้ามีปัญหา ก็เปลี่ยนยันดุมเลย อ่า ข้างซ้ายนะ หลวมแล้วก็บูทกล้องยาเปลี่ยนมาแล้วนะแต่ดูเอาสลักใส่ไว้ ไม่จบ
เปลี่ยนหมดแล้ว
ก็คือเดี๋ยวจะมีเลาะบูทปีกนกล่าง
ยังไม่ได้เปลี่ยน
บูทปีกนกล่างแล้วก็ คอม้า คันส่งกลางนะโชคยางแท่นเครื่อง
เปลี่ยน
บูทหูแหนบ
เอาออกทั้งหมดเลย
เลาะเปลี่ยนใหม่นะแล้วก็โชคครับ เปลี่ยนโชคเลยโชคหน้าโชคหลังสี่ต้น กอง กองน้ำมันเครื่องใส่ตัวร้อยห้าสิบไม่นะเนี่ย อ่าตอนนี้ร้อยสี่สิบแต่ใส่ห้าสิบ ถอดปีกนก ออกมาเปลี่ยนบูท บูทหลวมมากเลย เนี่ย โอ้โหดูดิ หม้อน้ำรั่วด้วยนะแตกฝาข้างนะเดี๋ยวอันนี้จะเอาไปทำฝาข้างมีเนียมนะ มาดูกระปุกพวงมาลัยนะมีปัญหานะจังหวะที่ขัดขัดนะดู เนี่ย
มันไม่ไม่เห็น
มันเป็นจังหวะจังหวะกระปุกพวงมาลัยเสียนะครับ ลูกปืนน่าจะแตกข้างในอ่ะต้องเปลี่ยนกระปุกใหม่ ยางแท่นเครื่อง หนึ่งตัว ท่อน้ำนี่ตัดมาย่นมานะดู ท่อน้ำย่นมาประมาณนี้นะตามนี้นะบอกไว้ก่อน บูท ปีกนกล่างดูนะเนี่ยหลวมโคกเลย เห็นไหม ไม่แน่นเลยนะ บูทหูแหนบนะ อะไหล่ตามนี้นะ แขนลูกหมากคันส่งกลาง บูชปีกนก ล่างนะ บูชหูแหนบ ยางแท่นเครื่องซ้ายขวา ลูกหมากบนหนึ่งตัว บูชคอม้า โช้คกันสะบัด แกนพวงมาลัย อ่า หม้อน้ำทำฝาข้างมีเนียมนะ ตามนี้เลย มีวาล์วน้ำไม่ทำงานด้วยนะ ก็คือความร้อนมันแปลกๆนะครับ อ่า ไม่เปิดนะ ท่อเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะ อันนี้ก็แปลงใส่มา ค่า วัดอุณหภูมิไม่ได้นะ จะเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนทั้งท่อเลย เพราะว่านี่ก็ทำเกลียวมาใหม่ โช้คหน้า โช้คหลัง คู่หนึ่ง เปลี่ยนกระปุกใหม่นะครับ แล้วก็ ชุดซ่อมใหม่ ก็คือกระปุก มือสอง แต่ว่าชุดซ่อมใหม่ก็คือเหมือนกระปุกใหม่เลย อันนี้ทั้งชุด อ่า เก็บ เก็บงานช่วงล่างเสร็จหมดแล้วนะ ก็ตั้งศูนย์นะ จัดทรงใหม่ เปลี่ยนบูทหูแหนบดูท้ายขึ้นมาสูงเลย อ่า ตัดระดับให้ใหม่นะ หลังจากแก้ไขตั้งศูนย์เปลี่ยนช่วงล่างแล้วนะ มาลองวิ่งเทสกันดู อ่า พวงมาลัยตรงแล้วนะ อ่า แล้วก็ ไม่แกว่งเหมือนเดิมแล้วไม่ แล้วก็รถก็ไม่โยนนะฮะเนี่ย เอ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ เบื้องต้นลูกค้าให้มาแก้เก็บอาการ แก้ช่วงปัญหาเรื่องช่วงล่างนะ อ่า เปลี่ยนช่วงล่างหน้าหลังนะ แล้วแก้ปัญหาเรื่องระบบความร้อน เปลี่ยนหม้อน้ำ ระบบเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะ เปลี่ยนทำของคืนเดิม เปลี่ยนท่อน้ำ ยางแท่นเครื่อง แล้วก็เรื่องกระปุกพวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยแกว่งเยอะนะ จัดการเปลี่ยนชุด ซ่อมกระปุกพวงมาลัยพร้อมกระปุกพวงมาลัยอีกหนึ่งลูกนะฮะ แกนพวงมาลัย อ่า จบสวยๆนะฮะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ